สวัสดีครับ ก็ก่อนหน้านี้เนี่ยผมได้ทำการบอกเพื่อนๆหลายครั้งนะครับผมว่าผมจะทำการรีวิวเจ้าตัว Simagic เอ็ม สิบ ทั้ง Preview และรีวิวนะครับ แต่ก็ผ่านมานานแล้วเนี่ยอาจจะมีใครบางคนสงสัยนะครับว่าทำไมถึงยังไม่ทำสักทีก็คือบอกเพื่อนๆตรงๆเลยครับว่าตอนนี้เนี่ย Simagic เอ็ม สิบ ของผมเคลมอยู่นะครับ ผมได้ตัว defect มานะ ตัว defect ก็คือตัวที่มีข้อบกพร่องมาจากโรงงานนะครับผม อาการของมันเนี่ยก็คือเวลาผมใช้เสียบคอมไปสักพักนึงเนี่ยอยู่ดีๆมัน disconnect เองนะครับผมไม่ต่อเองนะ แล้วเสียบ ยู เอส บี นะครับผมทำยังไงเนี่ยมันก็ไม่กลับคืนมาแล้วนะ ก็เลยส่งเคลมไปนะครับผมกับทาง จี จี เค นะ ก็เป็นข้อดีนะครับผมเป็นไม่ได้เป็นข้อเสีย สิ่งนี้ไม่ใช่เป็นข้อเสียนะครับ อันนี้เป็นข้อดีนะครับผมกับทางร้าน จี จี เค เพราะว่าเป็นตัวอย่างให้ดูนะว่าพยายามนะครับอย่าซื้อร้านหิ้วถ้าไม่จำเป็นนะครับ เพราะว่าถึงร้านหิ้วเนี่ยจะถูกกว่าร้านที่เป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการเนี่ยแต่ร้านที่เป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการเขาก็มีประกันให้คุณนะครับอ่าแล้วเวลาพวงมาลัยที่มันดี defect เนี่ยมันมี defect จากโรงงานเนี่ยมันก็จะเสียเร็วมากนะครับก็คือเสียตั้งแต่ช่วงแรกๆที่ใช้เลยนะครับอันไหนที่ทำมาครบถ้วนสมบูรณ์เนี่ยมันก็ใช้ได้นานแหละไม่มีปัญหา แต่อันไหนที่มันมี defect จากโรงงานแป๊บๆมันก็จะเสียนะครับเพราะงั้นถ้าเลือกซื้อผมก็แนะนำให้เป็นร้านนะครับที่อยู่ในไทยที่เป็นตัวแทนจำหน่ายเป็นทางการมีประกันนะครับผมอย่าง Simagic ของผมเนี่ยก็มีประกันอยู่หนึ่งปีจากร้าน จี จี เค นะครับก็เป็นตัวอย่างในกรณีศึกษากันนะผมว่าเวลาซื้อพวงมาลัยเนี่ยให้ซื้อร้านที่มีประกันนะครับและอย่างที่คุณเห็นในคลิป สองสาม คลิปก่อนหน้านี้นะผมคุณก็ได้เห็นว่าผมใช้เจ้าตัว t300 นะครับที่ใช้ t300 ก็เพราะว่ามันเคลมนี่แหละครับผมก็ตอนนี้กำลังเคลมอยู่นะแล้วผมก็ตกลงกับทาง จี เค ว่าเออไหนๆเนี่ยเคลมแล้วแล้วผมเป็นคนที่รีวิวของด้วยเนี่ยไหนๆมันเคยสัมผัส Simagic เอ็ม สิบ มาแล้วเราเราเริ่มรู้แล้วว่ามันเป็นสไตล์ประมาณไหนเนี่ยพอเคลมปุ๊บผมก็เลยตกลงครับว่าอาจจะเอารุ่นที่ไม่ใช่ เอ็ม สิบ เข้ามาถ้าเป็นไปได้อาจจะเอาเป็นรุ่นอื่นมาแทนส่งมาแทนแต่ก็ยังไม่รู้นะครับผมเดี๋ยวดูก่อนว่าเขาจะทำให้ได้หรือเปล่านะครับอันนี้ไม่รับปากนะครับไม่รับปากแต่ไงก็ตามนะผมผมก็สัญญากับเพื่อนๆไปแล้วเนาะว่าผมจะรีวิวเจ้าตัว Simagic เอ็ม สิบ นะผมก็ไม่อยากให้ทำเพื่อนๆผิดหวังนะผมเพราะงั้นเนี่ยเร็วๆนี้นะครับผมผมได้มีโอกาสโชคดีนะครับผมคุยกับรุ่นพี่ที่เล่น sim racing ด้วยกันพอดีนะที่อยู่ในวงการ sim racing ด้วยกันพอดีก็เลยคุยกับเขาว่าเออผมมีปัญหาอย่างนี้เจ้าตัว เอ็ม สิบ อะไรเงี้ยปรากฏว่าพี่เขานะครับมี Simagic เอ็ม สิบ อยู่พอดีเหลืออยู่พอดีนะผมก็เลยได้ยืมทำการขอยืมรุ่นพี่นะครับผมมาเพื่อทำการ preview และรีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับผมแต่ว่าก็ต้องบอกว่า Simagic เอ็ม สิบ เนี่ยไม่ได้อยู่ในมือผมมาประมาณสักสองอาทิตย์หรือสามอาทิตย์ได้แล้วนะผมจะเป็นเดือนแล้วผมก็เริ่มจะลืมไปหมดแล้วมันเป็นยังไงนะก็ขอเวลาผมอีกแป๊บหนึ่งนะครับผมแล้วเดี๋ยวผมจะทำเจ้า preview นะเอาเป็น preview ก่อนแล้วกันเป็น preview ออกมาให้เพื่อนๆดูนะครับเจ้า เอ็ม สิบ นะซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในมือผมแล้วแหละมา อ่ะนี่ครับ เพราะงั้นคลิปที่รีวิวเจ้าตัว Simagic เอ็ม สิบ เนี่ย จะเป็นคลิปรีวิวแบบความเห็นส่วนตัวโดยการยืมของนะครับผมมาจากคนรู้จักนะครับ ก็ขอขอบคุณรุ่นพี่คนนี้มากๆแล้วผมที่ให้ยืมมานะ ไม่งั้นเนี่ยก็ไม่รู้จะหาจากใครจริงๆนะ หายืมได้ยากนะ คนใช้ Direct Drive ในเมืองไทยเนี่ยก็เรียกว่ามีไม่ค่อยเยอะนะครับผม อ้าว หนักเหลือเกิน โอ้ย แล้วก็เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะเอา t300 เนี่ยออกแล้วก็เอานี้ใส่ทันทีเลยนะ เกือบไม่ได้รีวิวให้เพื่อนๆดูแล้วครับเจ้าตัวนี้โชคดีมากนะที่รุ่นพี่เขามีพอดีนะ แล้วก็แบ่งมาให้ผมรีวิวนะครับผมก็ขอบคุณรุ่นพี่คนนี้มากๆนะครับ ครับก็ตอนนี้เนี่ยผมก็เอาเจ้า Simagic เนี่ยมาใส่กับ cockpit ของผมเรียบร้อยแล้วนะ มันจะมีตัวจุดยึดอยู่นะครับผมสองจุดตรงนี้นะแผ่นที่เขาให้มานะครับ ก็ติดตั้งง่ายไม่ง่ายมากๆนะครับผมไม่มีอะไรสามารถสไลด์เลื่อนหน้าเลื่อนหลังได้ด้วยนะครับ เจ้าตัวเพจยึดตัวนี้ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับผมพวงมาลัยเนี่ยไม่ใช่พวงมาลัยเดิมดารุมะที่ผมใช้จากบอลฟิกนะครับผมแต่เป็นพวงมาลัย จี ที หนึ่ง นะครับผมของตัว Simagic เลยนะ Simagic เอ่อ จี ที หนึ่ง นะครับผมตัวนี้รู้สึกว่าหลายหมื่นอยู่นะครับผมรู้สึกว่าจะหมื่นอะเป็นหมื่นอะเป็นหมื่นเดี๋ยวผมยังไม่ได้เช็คราคาเดี๋ยวผมขึ้นราคาข้างล่างให้แล้วกันนะผมผมจำไม่ได้จริงๆนะครับผมอันนี้เป็นของรุ่นพี่ไม่ใช่ของผมนะ เดี๋ยวยืมมารีวิวให้เพื่อนๆดูว่ามันเป็นยังไงแต่บอกตรงเลยว่าสวยมากเลยสวยมากเลยเจ้าพวงมาลัยตัวนี้นะครับพอใส่กับเจ้า Simagic เนี่ยรู้สึกว่าเป็น แบบว่าเพิ่มราศีขึ้นมาอีก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย <laughs> สวยจริงแต่สวยจริงนะครับผมมีไฟด้วยนะบอกเลยมีไฟด้วยนะ ใส่ปุ๊บเนี่ยก็สามารถเอาไปขับได้เลยทันทีนะครับ นี่ ไม่ได้ใช้เจ้าตัว เอ่อ Simagic เอ็ม สิบ มานานเนี่ยนานๆก็ลืมเหมือนกันนะว่ามันเป็นยังไง ก็เกือบไม่ได้รีวิวเจ้า Simagic เอ็ม สิบ นะครับขอบคุณรุ่นพี่คนนี้มากๆนะครับผมที่แบ่งมาให้ผมรีวิวนะครับถ้าชอบแล้วผมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปที่จะพรีวิวเจ้า Simagic เอ็ม สิบ นะครับ